ไม่มีรถโลใช้ป่ะเหลือคันนึง ขอแบบไม่มี
ที่ผมที่ผมคันหนึ่งด้วยนะ
ไม่มีแล้วจะฟาร์มอ่ะอ่ะสองคัน ครับ
มีคันหนึ่ง
หรอครับ
แจ็คใช้ไหมล่ะ
หรอครับผมโหดไหมครับ โหดโหดโหดไหมสรุปเชื่อผมยังครับผมเป็นหัวแก๊งเชื่อผมยัง ไม่ได้ยินเสียงครับ
ฮะ
สรุปเชื่อผมยังครับว่าผมเป็นหัวแก๊งอะ
เชื่อเชื่อก็ได้
แล้วโหดไหมครับ
ตอนรวมไม่มีแต่ถ้าพอมีงานอย่างนี้เข้ามากันครบเลยนะ
ไม่น้องๆก็อยู่ในวอลอยู่นะครับแต่แบบ เขาฟาร์มกันเขาอะไรกันเนี่ย ไม่เอาครับไม่เอา ไปไหนต่อไหมครับ
ที่นี่เขาไม่มีจ่ายสวยเหมือนที่นู่นเหรอ
มันมีครับแต่พวกมันไม่ยอมจ่ายครับ
อ่าจ่ายสวยต้องเท่าไหร่อ่ะ
ก็มันแล้วแต่ครับ แล้วแล้วแล้วแต่เขาจะจ่ายแต่เขาไม่จ่ายผมก็เลยจะล่อเขาแต่เขาไม่เอา
เออ เหรอป้าครับ ป้าครับ
ครับผม ไม่ครับ
เคลียร์ปัญหาหัวใจเหรอครับ
ครับลูกปลาเขาชอบปลาครับ
ฮะ
ใช่เหรอครับ เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ที่ที่ผมถามนี่เพิ่งเพิ่งเจอเพิ่งเจอกันเองนะครับ
ให้พูดใหม่ ให้พูดใหม่
อ๋อเพิ่งเจอครับเพิ่งเจอ
ป้า
ต่อเขาอยู่ครับ
ให้พูดใหม่
อ่าต่อเขาอยู่ครับต่อเขาอยู่
เหมือนเดิมเลยเพื่อน เหมือนเดิมเลยเหรอ
อะไรเพื่อน
กูให้มันคำคมเดิมเลย
ต่อ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับป้า ป้าเลือกได้ถูกคนแล้วครับ
ฮะ
แน่นอนครับลูกปลาในหนูแทรกกอดด้วยลูกปลาเขาไม่เขาอยากรู้ว่าหนูอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
เอา เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้โดนสภาด่าใส่หน้ากากใช่ไหม
<laughs>
โหหญิหญิงป้าหัวเราะผมเสียเลยป้า
อ๋อโทษทีครับลูกปลาเขานี่ไง
ไม่อึบแล้วอึบไม่อยู่
เขาอย่างเงี้ยนะลูกปลาขอโทษแทนนะครับ
ครับป้าเมื่อกี้ผมโหหน้าเสียเลยครับป้า
โทษ
ถอดหน้ากากแทบไม่ทันอะ
โทษทีครับลูกปลาฮัลโหลคุณนี่นี่ลูกผมนะ
มีลูกติดด้วย
อะ เขามาขอผมเป็นลูกครับ
มีลูกติดด้วยเหรอ
มาขอผมเป็นลูกครับ ก็เลยเอาเป็นลูกครับ
กี่กี่คนนะ
คนเดียวครับเนี่ยหัวเขียวคนเดียว
อืม
พอดีว่าคือตอนแรกอะผมคุมดัมเบิลเฮดไงแล้วผมก็ให้เขาคุมต่อแล้วเขาแบบอยากเป็นลูกผมไง เพราะผม
โมปะเนี่ย
ไม่โมครับไม่โม
จริงจริงครับจริงจริงครับ อันนี้ก็ป้าเขาไปสร้างแก๊งใหม่ครับเพราะว่า เห็นได้มันเห็นมันคงที่แล้วครับ
อยาก ใช่ครับอยากสร้างเจนใหม่ครับ เด็กเจนใหม่ถือเจนไฟครับเคยฟังไหม แบกแนวเลยกู
เอ็นดู
เขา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 เอ็นดูป้าได้วยเหรอครับ
ครับลูกฟ้า เขาน่ารักดีครับเขาให้ปลาเป็นหมาเด็กด้วย
เอาดีครับป้า
จริงครับลูกฟ้า
ผมผมอิจฉาป้ายังเลยครับที่มีอะไรแบบนี้ตลอดเลย
หมาหมาเด็ก หมาเด็กร้องไง
ฮะ
หมาเด็กร้องไงฮะตัวนี้มันอ้อนยังไงฮะ
มีอย่างนี้ตลอดเลย
อยากรู้ว่าหมาเด็กตัวเนี้ยมันอ้อนยังไงยังครับ
ลูกลูกปลาเบาๆหน่อยครับลูกปลา แล้วเธอเธอไม่ถามชื่อลูกเราหรอว่าลูกชื่ออะไรอะ
มีอย่างนี้ตลอดเลย
คืออะไร
ก็เมื่อกี้ไง
ทำไมครับ
น้องบอกอ่ะ
บอกว่าอะไร มันก็แซว
อิจฉาป๊าจังเลยมีแบบนี้ตลอดเลย
ไม่ก็ไม่ใช่ ก็แบบเพิ่งจะมีไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริง
ฮัลโหลหนูหนูแซวเหรอเมื่อกี้นะ
แซแซวเฉยๆครับป้าแซวเฉยๆครับ
ลูกมันแซวครับลูกมันแซวมันอย่างงี้แหละครับปากมันปากมันซิ่งไง
ก็ ใช่ครับใช่ครับไม่ป้าปกติป้าก็อยู่คนเดียวตลอดครับยิ่งก่อนหน้านี้แบบ ทำแก๊งตลอดเลยครับมันเขาเขาเขาไม่มีเวลาเลยครับ
อยู่กับแกงครับอยู่กับแกงครับ ใช่ครับใช่ใช่
เห็นก็เพิ่งมาเริ่มว่างช่วงช่วงหลังๆที่ไปทำนอเชเนี่ยแหละครับ
ฮัลโหลลูกป้าแต่คนในแก๊งลูกลูกลูกนี่มาถ่ายเงินป้าห้าหมื่นนะไม่มีเงินจ่ายเดิมพันอ่ะหนูขึ้นให้หน่อยดิ
ยังไงเหรอครับป้า
ก็ตอนแรกก็จะเข้าบอลเล่นมอโซหน่อยแล้วเขาบอกว่าโหลเปียกเพื่อนมีเงินห้าหมื่นว่าจะโดนแบนหน่อยถ้าไม่มีนายก็เลยช่วยไปห้าหมื่นอ่ะ
ชื่อชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อยูโน่ปะ
ไม่ใช่นะ เพื่อน เพื่อนค่อยคุยกันข้างหลังก็ได้มันขายหน้าตรงเนี้ย
อ้าวโอเคเพื่อนโทษทีเพื่อน
มันอายเขา
โอเคเพื่อน
มีคืนอยู่แล้ว
โอเคเพื่อน แล้วลูกปลาจะไปไหนต่อครับเดี๋ยวป้าว่าจะไปเอ่อดินเนอร์กับแฟนอ่ะ
ฮะ
ได้ครับป้าน่าน่าผมน่าจะไปเล่น
เลือก
เล่นแน่นอนครับ
มีแฟนแล้วเหรอครับ
อ้าวเออหมาเด็กครับหมาเด็ก
คนที่ร้อยห้าสิบครับ
อันแล้วอันนี้ อ้ออ้อนยังไงอะครับ
นี่ น้องไปให้ให้ให้ป้าพี่นี่ดีกว่าทำ
เหรอเหรอ เหรอเหรอ
ไอยอยากอยากอยากรู้คนเนี้ยโหเชื่อฮูดเทาอะอ้อนไงอะครับอยากรู้ตอนอ้อนนะครับ
หนูดีกว่าไปไปเตรียม
พ่อมึงไงจิน
ไปไปเล่นแน่นอนกันดีกว่าครับไปทุกคน
เฮ้ยเหรออดับได้ป่ะ
หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งคือรถหมูเด้ง
เสียงน่ากลัวจัดเลย
ได้ไง รถเอ้ยมาได้ไงเอ้ยใครเกินอ่ะ
เหรอครับขอก่อนนะครับ
เรียกอะไรเรียกอะไร
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้ผมมาแต่แรกไอ้ไอ้หลานเนี่ย
เลขหนึ่งสี่ศูนย์เก้าครับ
ขอแล้วไอ้เหี้ยไม่เคยมีของเลยมึงอะ
ขอบคุณเอ้า
ไปไปไปเธอไป
ไม่แต่เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ไอ้นี่นะ
เดี๋ยวเธอไปดิเธอ
อือหือ
ไปดิ
อยู่กลัว
พี่ก็รีพอร์ตไปด้วยครับ
แก
ไอ้นะ
อึนอยู่อ่ะเสียงเมื่อกี้น่ากลัวจัดเลย
ใช่เสียงดำเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
แต่เขาอยู่ข้างเธอเธอไม่ต้องกลัวหรอก แล้วจุดพาวอ่ะมานี่มานี่
แล้วหัวแก๊งไดมอนด์เฮดคือใครอ่ะ ลูกเหรอ
ก็ ใช่ครับลูกผมครับ ก็คือหัวเขียวอะ
อ๋อหัวเขียวเป็นหัวแก๊งเหรอ
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวขอตัวไปได้รอบก่อนนะครับ
อือฮึ แต่เราไปทิ้งไว้ไหน
ไม่อย่าใช้คำว่าทิ้งเลยใช้คำว่ารอดีกว่า
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวไปซื้อของเบลล่างด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปดับ เฮ้ยตามโอ้โห อีกสี่คนใครวะอีกอีกสี่คนเข้าไม่ได้เหรอ
พี่เอสพี่กัปตันเน็ตกากพี่
แล้วอีกสองคนอ่ะ
แล้วก่อนหน้าลูกจะเป็นนะใครเป็น
ผมครับผมผม เขาเป็นเขาเป็น
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมหัวแก๊งดู friendly จัง
ดูดพอด ก็ได้ได้ได้จากผมเนี่ยแหละครับ
ไม่
อีกอีกสองคนใครวะเติ้ลอีกสองคนใครวะกับตันกับพี่เอเธอร์ไม่อยู่ โจอี้ใช่ป่ะโจอี้แล้วใคร
ผมมาแล้ว
อ่ะโจอี้อยู่อ่ะอีกสองคนใครวะ ไอ้ปายโก้อยู่ป่ะไอ้บารอนอยู่ป่ะ
มันไม่อยู่มั้ง
อยู่ครับอยู่อยู่ค่ายดับมา
แต่ชื่อเพอนะไดมอนด์เฮด
แกเข้าไปนะรับกรอบ
ใช่ครับใช่พอจริงครับผมเป็นคนตั้งนี่แหละ
ไม่ใช่หรอ
อะไรอะไรเติ้ล
สาระดิ
เออไม่มีวาคนนึงเท่ากับว่าขาดสาม
มีพี่ข้าวด้วยไงพี่ข้าวไม่มีบอล
พี่พี่ค่ายคนหนึ่ง
ก็ใช่ไง
คนเดียวขาดบาลอนคนเดียวแล้ว
บารอนอยู่บารอนอยู่
อยู่อ่ะ
พี่เติ้ลไม่ใช่หรอ
พี่เติ้ล
เอเธอร์กับตันแล้วอีกคนนึงอ่ะ
เดี๋ยวบ้านน้องบ้านพี่น้อง
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ถ้ากับว่ามันต้องขาดสาม อะไรเธออ๋อมันเพราะใช่ครับเพราะ
มึงแล้วบาลอน
ก็ผมอ่ะคือ
ไอ้เหี้ย
ผมแบบว่าคือผมหัวหัวเรียบเรียบเงี้ยผมเรียบไง แล้วก็แบบว่าแบบไม่รู้จะตั้งชื่อแก๊งอะไรดีก็แบบดับเบิลเฮดอะไรเงี้ย แบบว่าผู้ที่แบบ
เป็นคนคิดชื่อแก๊งเองจริงดิ
ใช่ครับใช่ใช่
ชื่อเพอนะ
ไม่เชื่อถามถามคนใน DMH ได้เลยครับ
รู้จักใครเดินถามเขาบ้าบอหรือเปล่า
อ่าก็เผื่อแบบคุณสงสัยอ่ะก็แบบ ลองถามได้ เดี๋ยวคุณเล่าผมตรงนี้ก่อนนะครับ
อือฮึ
ไม่โหลโหลจินสรุปเมื่อกี้จินหักหน้าให้ปะฮะ
ไม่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 ใช่ครับ
จริงจริงหักหน้าจริงนะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวกูพูดเลยเดี๋ยวกูพูดเลย
ไม่ไม่เอ้ยกูเรียกบอสเป็นไรนะเพื่อน
เดี๋ยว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 กูพูดเลยเดี๋ยวเปิดรูปเปิดอะไรรอดูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเอาไปให้พี่บอสได้ไหม
ใจเย็นเย็น
ไม่กล้าหรอก
เพื่อนใจเย็นเย็น
เปิดแป๊บกูเปิดแป๊บกูเปิดจริง
เฮ้ยเพื่อน ไม่จะอย่างนี้เลยเหรอ
รออะไรอ่ะ
พี่บอสเอาไหมคะ
อย่าเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่
รอรอดูเลยรอดูเลย
ไม่เอาเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย กูตีแก๊งมึงเลยนะ